สวัสดีครับพบกับพี่โตแล้วนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้พี่โตจะมาสอนวิธีการคิดค่าจ้างช่างเลื่อยไม้นะครับผมว่า เวลาที่เราจ้างช่างเลื่อยไม้เนี่ยเราจะเสียค่าเลื่อยไม้ ตัวละกี่บาทนะครับผมอันนี้นะครับผมพี่โตก็จ้างช่างเขามาเลื่อยไม้สนนะครับผมไม้ที่ได้ก็จะเป็นไม้หน้าสี่กับไม้หน้าสามนะฮะเพราะว่า ด้วยความที่เป็นไม้ต้นไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมก็จะได้แค่หน้าสี่กับหน้าสามก็ได้หน้าสี่มาสิบสองตัวนะครับผมแล้วก็ได้หน้าสามมายี่สิบแปดตัวนะฮะสิ่งที่เราอยากรู้ก็คือว่า ไม้แต่ละตัวเนี่ย เราจะเสียค่าจ้างช่างเลื่อยไม้เนี่ย ตัวละเท่าไหร่นะครับในคลิปนี้พี่โตจะมาสอนวิธีคิดนะครับผมว่า ไม้แต่ละตัว เราจะต้องจ่ายให้ช่างไปเป็นเงินตัวละกี่บาทนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองวัดไม้หน้าสามตัวนี้ก่อนนะครับผมว่าไม้หน้าสามตัวนี้ยาวเท่าไหร่นะฮะ ไม้หน้าสามตัวนี้ยาวสี่ร้อยเซนติเมตรนะครับผม เราก็เอาความยาวสี่ร้อยเซนติเมตรตั้งนะครับผม สี่ร้อย หารกับ สองร้อยนะครับผม สองร้อยตรงนี้มาจากไหนเดี๋ยวท้ายคลิปพี่โตจะมาอธิบายให้ฟังนะครับผม เท่ากับ สี่ร้อย หารสองร้อย เท่ากับ เท่ากับสองนะครับ หลังจากที่เราได้คำตอบเลขสองตรงนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็เอาเลขสองอันนี้นะฮะมาคิดกับหน้าไม้นะครับผมหน้าไม้เนี่ยเราจะคิดทั้งหมดสามหน้านะครับผม อันหน้าเนี้ยมันเป็นหน้าสามนะฮะ หน้าสามก็คือสามนิ้วนะครับผม แล้วก็ ด้านข้างด้านข้างคือด้านนี้ด้านนี้ก็อีก นิ้วครึ่งนะครับผมแล้วก็ด้านนี้ ด้านนี้ก็อีก ครึ่งเหมือนกันนะครับผม สามนิ้ว ด้านนี้ หนึ่งจุดห้า หรือว่าหรือว่านิ้วครึ่งนะครับผมด้านนี้ หนึ่งจุดห้า หรือว่านิ้วครึ่ง เอามารวมกันก็คือ สาม บวก หนึ่งจุดห้า บวก หนึ่งจุดห้า เท่ากับหกนะครับ เราก็ เอามาเอาเลขสองมาคูณกับหกนะฮะ เพราะเวลาที่ช่างเขาคิดนะครับผมช่างเขาจะคิดไม้ทั้งหมดสามหน้านะฮะหน้าใหญ่เนี่ยก็คือหน้าสามนะครับผมส่วนด้านข้างเนี่ยความหนาความหนาของไม้เนี่ยมันจะหนาอยู่ที่นิ้วครึ่งนะครับผมเขาก็จะคิดสองด้านนะครับผมรวมกันก็จะเป็น หกนิ้วนะครับสองคูณหกเท่ากับสิบสองนะฮะ เลขสิบสองตัวนี้นะครับผมก็คือสิบสองนิ้วนะครับผม ความหมาย ของคำว่านิ้ว ที่ช่างเลื่อยไม้เขาคิดกับความหมายของนิ้วที่เป็นของตลับเมตรอันนี้นะครับผม มันคนละความหมายกันนะครับผมถ้าเป็นตลับอุ้ย เนี่ยถ้าเป็นตลับเมตร ถ้าเป็นตลับเมตรนิ้วอย่างเงี้ยมันคนละความหมายกันนะครับผมตอนแรกพี่โตก็ไม่เข้าใจนะฮะ หลังๆเนี่ยช่างเขาก็มาอธิบายว่าคำว่านิ้วเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับผมอันนี้คือคำตอบสิบสองนิ้วช่างเขา จ้างเลื่อยอยู่ที่ นิ้วละหกบาทนะครับผม นิ้วละหกบาทเราก็เอาสิบสองมาคูณกับหกนะครับผม สองคูณหก เท่ากับ สองคูณหก กับ เจ็ดสิบสองบาท นะครับผม นั่นก็หมายความว่าไม้หน้าสามที่มีความยาว สี่ร้อยเซนติเมตรตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะฮะสี่ร้อยเซนติเมตรตัวนี้ จะ เสียค่าจ้างให้ช่างนะครับผมค่าเลื่อยไม้เนี่ยเจ็ดสิบสองบาทนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกองนี้บ้างนะครับผมกองเนี้ยจะเป็นไม้หน้าสี่นะฮะ อันนี้จะเป็นไม้หน้าสี่เดี๋ยวเรามาคิดไม้หน้าสี่ ตัวนี้กันว่าไม้หน้าสี่ตัวเนี้ยค่าจ้างเลื่อยไม้เนี่ยจะตกตัวละเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวพี่โตจะใช้ตลับเมตรวัดความยาวก่อนนะครับผมว่าความยาวเนี่ยมันยาวกี่เซนติเมตรนะฮะ ความยาวสี่ร้อยเซนติเมตรนะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมเราก็จะเอาความยาวสี่ร้อยเซนติเมตรตั้งนะฮะ สี่ร้อยเซนติเมตร หาร กับสองร้อยนะครับผม เดี๋ยวท้ายคลิปพี่โตจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าสองร้อยนี่คืออะไรนะฮะ สองร้อยนี่มาจากไหนนะครับผม สี่ร้อยหารสองร้อยเท่ากับสองนะครับ เราก็คำตอบตรงสองตัวนี้นะครับผมเราก็จะเอามาคูณ กับ หน้าไม้นะครับผมหน้าฟางนะครับผม หน้าฟางสี่นิ้วนะฮะ ส่วนความหนา ความหนาคือ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับผม ด้านนี้ก็เหมือนกันนะฮะด้านนี้ก็ หนึ่งจุดห้า นิ้วเหมือนกันนะครับผมความหนาเนี่ยพี่โตให้ช่างเขาเลื่อย หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับผมด้านนี้สี่นิ้วนะครับผมแล้วก็เอาสี่นิ้ว มาบวกกับด้านนี้ หนึ่งจุดห้า นิ้ว ด้านนี้ หนึ่งจุดห้า นิ้ว ก็จะเป็นเจ็ดนิ้วนะครับผมเราก็เอาสองมาคูณกับเจ็ดนะฮะ เท่ากับ สองคูณเจ็ดเท่ากับสิบสี่นะครับ คำตอบก็คือ สิบสี่นิ้วนะฮะ นั่นก็หมายความว่าไม้แผ่นนี้นะครับผมหรือว่าไม้ตัวเนี้ย มีความยาวสิบสี่นิ้วนะครับผม เหมือนเดิมนะครับผมคำว่านิ้วอันนี้ ไม่เหมือนกับ นิ้วที่เป็นตลับเมตรนะครับผมถ้าเราคิดนิ้วละหกบาท เอาสิบสี่ มาคูณกับหก เท่ากับแปดสิบสี่บาท นี่ครับผม เท่ากับแปดสิบสี่บาท นั่นก็หมายความว่า ไม้หน้าสี่แผ่นนี้นะครับผม มีความยาว สี่ร้อยเซนติเมตรเราจะเสียค่าจ้างให้ช่างนะครับผมค่าจ้างเลื่อยไม้เนี่ยเราจะเสียแปดสิบสี่บาทนะครับผม แปดสิบสี่บาทต่อหนึ่งตัวนะฮะ ช่างเนี่ยเขาจะเรียกไม้เป็นตัวนะครับผมก็จะเรียกตามช่างว่าไม้หนึ่งตัวนะครับผมค่าจ้าง แปดสิบสี่บาทความยาวสี่ร้อยเซนติเมตรนะครับช่วงท้ายคลิปนะครับผมพี่โตจะมาอธิบายให้ฟังว่า สองร้อยตัวนี้มาจากไหนนะครับผมสองร้อยตัวเนี้ย มันก็มาจาก หนึ่งวาเท่ากับ สองร้อยเซนติเมตรนะครับผมวิธีการคิดของช่างนะครับผมเขาจะมีวิธีการคิดเนี่ยหลากหลายวิธีมากเลยนะครับผมช่างบางคนเขาก็จะคิดเป็นศอก ช่างบางคนก็จะคิดเป็นเมตรช่างบางคนก็จะคิดเป็นวานะครับผม ถ้าคิดเป็นศอกเนี่ยหนึ่งศอกก็จะเท่ากับห้าสิบเซนติเมตร หนึ่งเมตร จะเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตรหนึ่งวาจะเท่ากับสองร้อยเซนติเมตรนะครับทีนี้วิธีการคิดมันมีเยอะแล้วสำหรับพี่โตเองอ่ะพี่โตคิดว่าวิธีเนี้ย มันคิดง่ายที่สุดแรกก็คือการใช้วาคิดนะครับผมเพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้วาคิด พี่โตก็เลยเอาความยาวที่เป็นความยาวเซนติเมตรนะครับผม เอามาหารกับสองร้อยเพื่อที่จะ ให้ได้จำนวนวานะครับผมอย่างสี่ร้อยเซนติเมตรหารสองร้อย ก็จะเท่ากับสองวานะครับผม เราก็เอาสองวานี้นะครับผม มาคูณกับหน้าไม้นะครับผมอย่างอันเนี้ยมันเป็นไม้หน้าสี่นะฮะ ไม้หน้าสี่ แล้วก็ความหนา หนึ่งจุดห้า นะครับผมฝั่งนี้ก็ หนึ่งจุดห้า สี่บวก หนึ่งจุดห้า บวก หนึ่งจุดห้า ก็เท่ากับเจ็ดเราก็เอา เลขสองที่เป็นสองวานี้มาคูณกับไม้ที่มันไม้หน้ารวมเจ็ดนิ้ว ก็จะเท่ากับสิบสี่นิ้วนะครับผมเราก็เอาจำนวนนิ้วมาคูณกับค่าจ้างเลื่อยนะครับผมอย่างช่างเนี่ยเขาคิดค่าจ้างเลื่อยนิ้วละหกบาทนะครับผม เท่ากับไม้เท่านี้เราก็เสียค่าจ้างไป แปดสิบสี่บาทนะครับผมวิธีการคิดแบบนี้เป็นวิธีการคิดเบื้องต้นนะครับผมใช้สำหรับไม้ที่ไม่เกินไม้หน้าห้านะครับผม ถ้าเป็นไม้หน้าหกขึ้นไปเนี่ยช่างเขาบอกว่าเขาจะ ไม่ได้คิดสามหน้าแบบนี้นะครับผมก็คือจะไม่ได้คิดสามด้านคือด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้นะครับผมแต่เขาจะคิดเป็นไม้ด้านเดียวเลยนะฮะ คิดเป็นไม้ด้านเดียวเลยแล้วก็คิดเป็นเมตรนะครับผม ซึ่งมันก็จะมีวิธีการคิดที่มันแตกต่างออกไปนะครับผมซึ่งวิธีการคิดเนี้ย ก็ให้มองว่าเป็นแค่พื้นฐานแค่นั้นเองนะครับผมเพราะว่าในเวลาทำงานจริงๆนะครับผมไม้แต่ละหน้าเนี่ยถ้ามันมีความใหญ่ขึ้นที่เขาเรียกว่าเป็นไม้กระดานไม้เฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยเขาก็จะคิดอีกแบบหนึ่งนะครับผมแต่ไม่ว่าจะคิดแบบไหนเนี่ย สุดท้ายแล้วคำตอบเนี่ยมันก็จะใกล้เคียงกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ